เมื่อได้กราบท่านแม่ศรีแล้วท่านสอนเตือนมาแล้วข้าพเจ้าก็มากราบหลวงพ่อที่วิมาน เห็นหลวงพ่อเป็นพระสงฆ์จึงขอท่านดูชมพระองค์ท่านก็เมตตาให้ปรากฏเห็นชัดเจนทุกส่วนของพระวรกาย โดยเฉพาะพระพักตร์ท่านสมส่วนไม่มีที่ติ พระวรกายกับฉลองพระองค์เหมือนมีแต่เพชรทั้งสิ้น แต่ประกายออก เป็นสีคล้ายๆทองปนๆอยู่ด้วย ท่านนั่งบนที่ประทับซึ่งมีลวดลายวิจิตรระยิบระยับ แต่ดูแสงนิ่งกว่าที่จะใช้คำว่าระยิบระยับ ถ้าใครจำพระรูปพ่อขุนรามที่เราไปบวงสรวงตอนหลวงพ่อพาไปกันที่สุโขทัยได้ ก็อยากจะบอกว่าคล้ายพระพักตร์ของหลวงพ่อด้วย แต่ที่เราเห็นนั่นมันไม่มีแสงสี เป็นสีคล้ำทุกคนก็ยังยอมรับว่าท่านรูปพ่อท่านพ่อขุนรามนั่นงามมาก แต่ที่เห็นหลวงพ่อท่านเป็นเพชรทั้งองค์คงจะนึกภาพออกว่าจะงามสง่าแค่ไหน เห็นภาพท่านสวยอย่างนั้นใจก็คิดว่า ถ้ากราบใกล้ๆคงจะไม่บาป เพราะท่านไม่ได้เป็นพระสงฆ์แต่อีกใจก็นึกว่าจะลามปามมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะรู้สึกวันนี้ท่านประทับอยู่สูง ตามที่ขอเห็นแบบเต็มพระองค์ ใจจึงรู้สึกคล้ำคล้ามขึ้นมา ยืนงงอยู่จะกราบใกล้ๆดีไหม คิดแค่นั้น ท่านก็เมตตาเอื้อมมือมาจับมือข้าพเจ้าให้กราบใกล้ๆ ความปิติใจดีใจหลั่งไหลมาจากไหนไม่รู้ ข้าพเจ้าหมดความกังวลใดๆทั้งสิ้น กอดองค์ท่านกลายเป็นดาราเจ้าน้ำตาไปอีกตามแบบฉบับ ท่านปลอบขวัญด้วยสีหน้าเฉยๆ แล้วลูบหัว สักครู่ท่านก็บอกให้มากราบพระสมณโคดมด้วย จึงคิดได้ว่า ข้าพเจ้าลืมที่จะมากราบลาท่าน เพราะใจมุ่งตรงมาหาหลวงพ่อก่อน กราบท่านแล้วก็คลายออกจากสมาธิ แต่ความรู้สึกตื้นตันยังติดอยู่อีกนาน วันพุธที่สิบสี่ มาที่บ้านท่านเจ้ากรม หลวงตาแสงท่านสงเคราะห์ผ่านทางการทรงกระดานให้ตอบรูปร่างหลวงตาสมัยยังมีชีวิต เป็นการตอบแบบทราบคะแนนไปในตัวเสร็จ ข้าพเจ้าตอบท่านว่า รูปร่างลักษณะท่านคล้ายหลวงปู่คำแสนเล็ก เคี้ยวหมากด้วย ใบหน้าไม่ตอบ แต่ตรงแก้มล่างบุ๋มเข้าไป แต่โหนกแก้มเป็นกระปุก ท่านว่าท่านสิ้นเมื่ออายุเจ็ดสิบห้า ท่านเตือนข้าพเจ้าว่า ที่กำหนดนั้นยังช้าไปต้องให้เร็วกว่านี้ วันนี้พระท่านมากันหมด มาฉลองครบวันต่ออายุของหลวงพ่อ คล้ายๆอวยพรวันเกิด เทพพรหมทุกชั้น ท่านแม่ศรีพวกดาวดึงส์มากันเยอะ รู้สึกจะมาซ้อนกายพวกเรากันแทบทั้งนั้น เพราะระหว่างองค์พระพุทธกัสสปท่านสอน ข้าพเจ้ามองผ้าเห็นผ้าเขียวแลบเป็นขอบตามรอยกระโปรง ซึ่งจริงๆข้าพเจ้าสวมเองเป็นสีชมพู นึกว่านางฟ้านี่แอบมาเมื่อไรไม่ยักรู้ สมเด็จท่านโปรดสงเคราะห์ให้ดูวันนั้นเป็นพิเศษ ท่านถามให้ข้าพเจ้าตอบและให้บอกกับเพื่อนๆว่าเทพพรหมองค์ไหนอยู่ตรงไหนใครมาบ้าง ข้าพเจ้าก็ตอบตามความรู้สึกที่กระทบเป็นจุดแรก ทรงอนุญาตให้ถามข้อข้องใจได้ ท่านถามข้าพเจ้าว่าที่เขียนไว้มีตรงไหนข้องใจบ้าง ข้าพเจ้า ก็กราบถามท่านถึงที่ไปเห็นนางฟ้าองค์นั้นว่าทำไม ท่านรู้ท่านจึงรู้ล่วงหน้าว่าจะมาจุติ ว่าจะหมดบุญ ทำไมจึง แบบลงมาเลยไม่ได้รู้อย่างไรเพราะว่าถ้ารู้แล้วจะทำให้ใจไม่สบาย ท่านก็ตอบให้ฟัง ท่านว่า คือข้าพเจ้าอาจจะพูดได้ไม่เหมือนที่ท่านสอนแต่สรุปแล้วข้าพเจ้าเข้าใจดีว่า เป็นการรู้ล่วงหน้าก่อนรู้ด้วยจิตเอง เพราะบนนั้นอะไรเป็นทิพย์หมด ทำให้ข้าพเจ้ากระจ่างขึ้นและมั่นใจมากขึ้น องค์ที่เสด็จมาโปรดองค์ต่อมา ท่านถามว่าเห็นไหมว่าใคร ข้าพเจ้าตอบท่านว่าหนูยังเห็นพระพุทธกัสสปอยู่เจ้าค่ะท่านว่าข้างหลัง จึงกราบท่านไปว่าสมเด็จองค์ปฐม ท่านเสด็จสมเด็จท่านว่าสอนข้าพเจ้าว่า ให้ตัดตัวปิติเสียจะแจ่มใสกว่านี้ วิปัสสนาญาณยังอ่อน ท่านถามว่ารู้ไหมว่าตอนขึ้นไปอยู่ในภาวะอะไรใจตอนนั้นอยากจะตอบท่านออกไปแต่เกรงว่า ในที่นั้นจะไม่เป็นการสมควร ท่านก็เลยบอกว่าขึ้นไปหาอาจารย์ก็ถามท่านเสีย ท่านท่านหมายถึงหลวงพ่อ ในระหว่างท่านสอน เห็นสมเด็จปทุมุตตระท่านตรัสสลับมาตอนหนึ่งด้วย ท่านให้ทุกคนเข้าไปกราบขอพรได้ตอนให้พรนี่รู้สึกหลวงพ่ออยู่ด้วยกับสมเด็จองค์ปฐม แต่อาจจะอธิบายว่าอยู่แบบไหนพูดไม่ถูกเพราะสูงเกินกว่าข้าพเจ้าจะรู้ได้ ข้าพเจ้ากราบเรียนพระองค์ว่าวันนี้หลวงพ่อใจดีใช่ไหมเจ้าคะ เห็นยิ้มเรื่อยๆ ท่านว่าที่เห็นข้างบนน่ะดุหรือยังไงทูลท่านว่าไม่ดุเจ้าค่ะแต่เห็นข้างล่างปกติรู้สึกดุ ท่านว่า บุพกรรม เลยถามท่านว่าเป็นกรรมของหนูเองใช่ไหมเจ้าคะเพราะว่าคงจะไปดื้อกับท่านไว้มากท่านว่าเออ ท่านว่าข้างล่างนี่มันหน้ากาก ถามท่านว่าหนูคิดถึงท่านลิงขาวท่านเป็นพ่อหรือเปล่าเจ้าคะท่านว่าเออ พอดีหลวงปู่ครูบาธรรมชัยเดินมาพอดีหลวงปู่ยิ้มยิ้มแจกพระหลวงปู่ฟั่นให้ทุกคน วันนี้ตาหลังนี้ท่านพ่อหมอท่านมารักษารวบยอดท่านว่าข้าพเจ้าว่า ตาดีแต่กายมันไม่ดีใช่ไหม เสด็จกรมหลวงชุมพรท่านว่าจะให้ช่วยจะสอนให้อะไรให้เอาไหม ข้าพเจ้ารับปากท่าน แล้วก็อาสาจะทำงานอย่างหนึ่งไว้ วันพฤหัสบดีที่สิบห้า สวดมนต์และขึ้นพระกรรมฐานไว้แล้วแต่ไม่ได้ไปไหน ตลอดวันพยายามจับกสิณให้เร็วตามที่หลวงตาท่านเตือน ฝึกใช้ดูอะไรไปเรื่อยๆเป็นการทดสอบกำลังสมาธิไปด้วย เห็นหลวงพ่อยืนอยู่ที่เนินดินสีหน้าท่านดูเหมือนเหนื่อย เห็นท่านพูดกับใครอยู่ไม่รู้ไม่ใช่พวกที่ติดตามแล้วภาพก็หายไป วันนี้ไม่ได้ไปไหนแต่ดูตัวเองแปลกๆไป ใจมันไปคิดถึงเรื่องข้างบนเสียมากกว่าเรื่องข้างล่าง ถ้านั่งว่างเมื่อไรอยากจะขึ้นไปดูข้างบน เห็นปุ๊บเดียวก็เอาบางทีว่างๆจากงาน นึกจะไปคุยกับใครตอนพักกลางวันหลังจากทานข้าว แต่พอนึกถึงที่สมเด็จท่านสอนว่าอย่ายุ่งกับเรื่องชาวบ้านแล้ว ก็เลยคิดว่าปล่อยเขาไปก่อนดีกว่าถ้าถึงเวลาของเขาแล้วเขาก็มาเอง เลยไม่อยากเพราะลองพูดถึงหลวงพ่อให้เขาฟังแล้ว ดูเขายังไม่นอบน้อมเท่าที่ควรก็เลยหยุดพูดเอาดื้อๆแต่มาคิดว่าตัวเมตตาเราไม่ขาดก็เลยไม่ทุกข์ใจ วันศุกร์ที่สิบหก กราบสมเด็จท่านขอมาเที่ยวชั้นดุสิตตอนเข้าไปกราบเห็นพระพุทธเจ้าท่านประทับนั่งเรียงกันหลายองค์ ลงมาหาหลวงปู่เห็นท่านอยู่ที่พระจุฬามณี ท่านว่า วิมานของปู่ก็มีที่ทำไว้ <coughs> ท่านพามาดูแล้วเลยกราบเรียนถามอะไรต่ออะไรท่านในวิมานท่านนั่นเอง ถามหลวงปู่ว่าหนูอยากเรียนกสิณเอาไว้ช่วยคนจะโดนห้ามไหม หลวงปู่ว่าเรียนได้ค่อยๆไปจะได้เรียนเองหลวงปู่ว่าไม่ยากท่านว่านี่ไงอาโปกสิณท่านให้มองลงไปที่ขันน้ำใบหนึ่ง เป็นขันเงินใบไม่ใหญ่เท่าขันใส่บาตรแต่ก็ไม่เล็กเท่าขันไหว้ครูของพวกเรา แล้วท่านว่าดูให้เป็นประกายพรึกสิ พอมองไปก็เห็นจ้าทันทีแล้วท่านก็ว่า วายโยก็ไม่ยากอะไรข้าพเจ้ามองตามเห็นลมคลื่นไปมาเหมือนสายอะไรบางๆ เห็นเหมือนควันไฟ ท่านว่าเห็นไหมไม่ยากเลย นึกถามท่านว่าทำไมหนูถึงทำได้ง่ายจังเจ้าคะ เสียงท่านว่า นี่ฉันทำให้ดูให้รู้ลักษณะของมัน แต่เธอไปฝึกเอาเองเมื่อลงไป ถามท่านว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาสมควรที่จะฝึก เพราะตอนนี้หลวงพ่อกำลังสอนอะไรบางอย่างอยู่ หลวงปู่ว่าแล้วฉันจะบอกพ่อเธอเอง ลาหลวงปู่มาไม่รู้จะไปไหน ขอดูพระเยซูที่เคยได้ยินว่าท่านพุทธภูมิ พอเห็นแล้วก็ยังไม่แน่ใจ กราบนึกถามสมเด็จองค์ปฐมได้ยินท่านว่าลงมาว่าใช่ ก็เลยขอถามสมัยที่ท่านมีชีวิต ท่านแสดงภาพ ยกอาหารมาให้แล้วถามข้าพเจ้าว่ากินเสียสิ จึงรู้ว่าสมัยหนึ่งเราเคยเกิดกับท่าน แต่ตอนนั้นท่านไม่ยักเป็นฝรั่ง เป็นไทยนี่ละผิวไม่ขาวมากไว้หนวดด้วย แล้วท่านก็เล่าว่า ท่านคิดแต่จะช่วยให้เขาคลายทุกข์เท่าที่ท่านจะทำได้ พวกเลื่อมใสศรัทธาท่านนี่เป็นบุตรบริวารมาก่อน แต่มาหลังๆนี่เขามีกรรมต่อเนื่องกันเองที่จะต้องมาพัวพันกัน คำสอนต่างๆก็เพิ่มเติมกันเอง ตอนท่านอยู่ท่านสอนแต่ให้มนุษย์รักกันไม่เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน มีเมตตาต่อผู้ตกทุกข์ จุดใหญ่มีเท่านี้ แต่เข้าไปเพิ่มเติมกันเองเสียเลอะเทอะ ท่านว่าความผูกพันที่เธอมีต่อฉันก็มีเหลืออยู่บ้างแต่น้อยมาก เลยนึกไปถึงเมื่อเด็กๆ เคยนึกอยากบวชชีในคริสตศาสนา เพราะเห็นแม่ชีที่เดินไปเดินมาเรียบร้อยสะอาดตาดี วันคริสต์มาสก็เคยลองไปเข้าโบสถ์กับเขาด้วย เพราะตอนนั้นอยู่ว่างๆพอดี อยากจะลองดูว่ามันเป็นยังไง คือใจอยากจะเข้าไปหาที่เงียบสงบ วัดไทยตอนนั้นคืนวันนั้นก็ไม่ได้มีอะไร คือวัดไทยนี่ตอนกลางคืนนี่ ถ้าไม่ได้มีการสอนพระกรรมฐานแล้วดูเหมือนกับว่า ไม่รู้จะไปทำไมไม่เป็นการสมควรด้วย ก็เลยลองเข้าไปในโบสถ์ฝรั่งดูบ้าง มันพอเข้าไปเห็นพิธีการประกอบกับท่าหน้าตาท่าทางของบาทหลวงหลายๆคนแล้ว ในสมัยนั้นความรู้สึกเด็กๆก็รู้สึกว่าศรัทธามันหายไปโดยปลิดทิ้ง ที่หายไปคือรู้สึกว่าพวกนักบวชศาสนานี้เขาดูโวโวยังไงกันก็ไม่รู้ รู้สึกว่าเรื่องความลำบากตกยากเขาจะไม่พูดถึง พูดถึงแต่ความหรูหราสุขสนุกสบาย แต่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรมายืนยัน อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของข้าพเจ้าเอง ส่วนผู้อื่นจะนึกว่าอย่างไรนั้น ก็สุดแล้วแต่ คือรู้สึกเขาฝืนกฎธรรมชาติอยู่มากตั้งแต่นั้นก็เลยไม่เคยอยู่ในความคิดอีกเลย ตอนนี้มาหันมาดูกายของท่านท่านสวยเหมือนกันกับทั่วๆไปไม่มีหน้าตาแบบฝรั่งเหลืออยู่เลย มานึกว่าแสดงว่าไทยเรานี่เป็นเจ้าตำรับเลียนแบบเครื่องทรงของเทวดาได้เหมือนที่สุด ต่อมาเห็นองค์หนึ่งเป็นหญิงสวย ร่างท่านใหญ่ใหญ่สูง ท่านบอกว่าให้เรียกท่านว่าแม่จันก็ได้ ถามท่านทำไมมาเที่ยวไม่ทั่วเลยวันนี้มันตื้อๆท่านว่าที่นี่พุทธภูมิเยอะกำลังใจเธอมันไม่ซึมซาบก็เป็นอย่างนี้เอง พรุ่งนี้ใช้เวลาอีกสักวันกลับไปทำกำลังใจให้เข้มแข็งกว่านี้แล้วมาใหม่ ใช้วิปัสสนาญาณให้หนักกว่านี้จึงลาท่านมารู้ว่าวันนี้สมาธิเราไม่ดี ระยะนี้มีข้อสอบมาให้ทดสอบอยู่เรื่อย ถ้าไม่มีอะไรมาทดสอบแล้วความจริงเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันพอใช้ได้ หรือบางทีไอ้ที่คิดว่าได้น่ะความจริงมันไม่ได้ก็มี มากราบหลวงพ่อท่านสอนอะไรอยู่สักครู่เราก็ออกจากสมาธิ วันเสาร์ที่สิบเจ็ดขึ้นห้าค่ำกราบพระแล้ว ขออนุญาตท่านลงมาเที่ยวชั้นดุสิตอีกครั้งท่านตรัสว่า ให้ตรงไปกราบพระศรีอริยเมตไตรก่อนก่อนที่จะเข้าไป ข้าพเจ้าลงมาหาท่านแม่ขอท่านให้พามาชั้นดุสิตท่านนำมาสักครู่ก็ไม่เห็นท่านแล้ว เห็นองค์ของสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรท่านชัดมาก พระวรกายเป็นเพชรทั้งองค์รัศมีสว่างจ้า ท่านตรัสว่า ไปดีแล้วนะลูกนะไม่เปลี่ยนใจมาช่วยฉันแน่แล้วนะ ทูลท่านว่าขอช่วยท่านพ่อชาตินี้ชาติสุดท้ายนะเจ้าคะ ท่านยิ้ม ข้าพเจ้ากราบขอพรพระองค์ว่าธรรมใดที่พระองค์เห็นแล้วขอให้ลูกได้เห็นธรรมนั้นด้วยโดยฉับพลันทันใด ตามแบบฉบับที่หลวงพ่อท่านสอน ท่านยิ้มอีกเป็นเชิงเอ็นดูกราบถามท่านว่าที่ลูกเห็นที่สนามบินวันนั้นถูกไหมเจ้าคะท่านว่าใช่ แล้วบอกให้ข้าพเจ้าไปหาหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่ท่านมีลีลาต่างไปอีกอย่าง กราบขอประทานโทษที่อยากจะใช้ขอใช้คำว่าถ้าท่านแบบนักเลงนักสู้จริงๆ พระวรกายท่านสูงใหญ่ เห็นเท้าท่านที่วางอยู่บนที่รอง ใหญ่เกือบครึ่งตัวของข้าพเจ้า เลยกราบท่านที่เท้าท่านว่าไม่ต้องกลัวฉันไอ้หนูเองจะเป็นใหญ่แล้วจะกลัวความเป็นใหญ่ทำไม ท่านพูดนั้นข้าพเจ้ารู้ว่าท่านหมายความว่าถ้าอยากจะมาเรียนเรียนรู้ก็ไม่ต้องกลัว ทูลถามท่านว่า หนูมีข้อผิดพลาดอันใดบ้างเจ้าคะ ท่านว่าเอ็งอย่าให้มันลุกลี้ลุกลนมาก วางจิตสบายๆ จะให้เป็นชาติสุดท้ายแล้วต้องแกะนิสัยเดิมทิ้งเสียสิวะ ไอ้นิสัยลิงมันยังไม่หมด ท่านให้เห็น ว่าเราเป็นลิงหน้าตาเป๋อเหลอตัวไม่ใหญ่นัก ท่านว่า ถ้าเอ็งมันดูเงียบๆดีแต่พอใครเผลอเอ็งก็โดดแผลบ เลยเข้าใจว่าท่านเตือนให้ คุมสติคุมกายวาจาใจให้มากกว่านี้ หลวงตาแสงท่านก็บอกว่าเรามันชอบเพลิน สุดท้ายขอท่านชมและรับความรู้สึกบนชั้นนี้ <coughs> มองออกไป เห็นแต่แสงแพรวๆ นึกถามท่านไปว่าท่านทำความดีอะไรถึงได้มาอยู่ชั้นนี้ได้ ก็ได้ยินว่าทุกองค์ตอบมาเป็นเสียงพร้อมกันว่า ศีลสมาธิปัญญา นึกในใจว่าท่านตอบมาเหมือนกันทุกองค์เลย ขึ้นไปหาหลวงพ่อดีกว่า เพราะว่าชั้นนี้ได้คำตอบรวบยอดเลย ท่านคงรู้ว่าข้าพเจ้าไม่มีติดนิสัยขี้เกียจที่จะมาถามอะไรต่ออะไรซอกแซก นึกว่าอยากขึ้นแบบเลื่อนๆเหมือนแบบเหาะลอยขึ้นไปจะได้ไหมนะ ก็รู้สึกว่าเราลอยขึ้นมาช้าๆ แต่จากชั้นดุสิตขึ้นมาบนพระนิพพานนี่ทำไมเร็วจัง ปุ๊บเดียวเหมือนใครเอาฉากมาเปลี่ยน ผิดตาไปถนัด ภาพแรกที่เห็นไม่เห็นหลวงพ่อ เห็นทั่วบริเวณว่าสว่างจ้าเป็นสีขาวจ้าเหมือนมองสีขาวกลางแดด แต่ไม่แสบตา เพราะเห็นแสงนั้นแพรวๆและเย็นตาสะอาดหมดจดเป็นพิเศษ เหมือนคล้ายๆ แสงของไฟนีออนมากกว่าที่จะเป็นสีขาว ไปกราบหลวงพ่อก็เห็นองค์ท่านสวยวิมานท่านก็สว่าง ทูลถามท่านว่าวันนี้วันอะไรเจ้าคะ ทำไมดูสว่างไสวเป็นพิเศษ ท่านว่าดูที่ใจเธอสิ ก่อนมานี่เธอคิดอะไรจำความรู้สึกนี้ไว้ ถ้าอยากให้สว่างชัดเจนอย่างนี้ จึงนึกได้ว่าตอนสวดมนต์นี่เรานึกว่าวันนี้จะมาวัดแล้ว จะวางภาระทุกอย่างให้หมด ไม่ห่วงอะไรทั้งนั้น ลูกก็มอบหมายพี่เลี้ยงเรียบร้อย เงินที่นำติดตัวมา แม้จะมีน้อยไปหน่อยก็ไม่กังวลใจ กะให้พอค่ารถค่าอาหาร ทำบุญบ้างหมดพอดี ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ออกจากบ้านไปไหนถ้าตังน้อยนี่มันไม่สบายใจ แต่วันนี้มันเฉยๆ นึกว่าเรามาเพื่อทำไม่ได้มาเที่ยว ธรรมะนี่เราไม่ต้องซื้อหาด้วยเงิน เพราะฉะนั้นช่างมัน อีกอย่างหนึ่งทางบ้านเขาจะบ่นว่าชักถี่ขึ้นคราวๆลงเสียบ้าง ก็นึกว่าช่างเขา ปล่อยให้เขาบ่นไปก็แล้วกันเราไม่ได้ยินสักอย่าง นึกแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรจะต้องกังวล กราบพระเสร็จก่อนทำสมาธิก็นึกถึงหลวงพ่อว่า เราจะให้มีความภาคเพียรในการปฏิบัติเยี่ยงหลวงพ่อเราทำไม่ได้เท่าท่านแต่ก็จะขอทำตามท่าน เราอยากได้ชื่อว่าเป็นลูกกตัญญูและอยากเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านึกอยู่อย่างนี้แล้วก็เริ่มกำหนดกสิณดวงนั้น อันนี้เป็นความรู้สึกที่นึกย้อนกลับไปหลังจากที่หลวงพ่อว่าจิตจิตดูที่จิตเธอสิ ข้าพเจ้าก็นึกไปเห็นว่ามันวางภาระหมดจริงๆไม่ได้ห่วงอะไรเลย จึงจิตจึง ใสเป็นพิเศษมองเห็นพระนิพพานผ่องใสมาก ข้าพเจ้าหันมองออกไปนอกวิมานหลวงพ่อเห็นท่านหญิงวิภาวดีในวิมานท่าน ท่านหันมาพอดีปุ๊บเดียวท่านก็มากราบหลวงพ่ออยู่ด้วย ท่านหญิงว่าข้าพเจ้าว่าขี้แยจัง หลวงพ่อหัวเราะและว่าใช่เขาละมันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว เห็นลีลาท่าทางท่านหญิงชัดๆวันนี้ ลักษณะการพูดไม่ต่างกับสมัยเป็นมนุษย์ท่านตรัสเอียงพระพักตร์น้อยๆลีลานุ่มนวล ทำให้ข้าพเจ้าพลอยเย็นชื่นไปด้วย หลวงพ่อว่าไปสิไปบ้านเธอกราบในความเมตตาของหลวงพ่อ พอมาถึงบ้านเราเห็นเตียงนั่ง เราขึ้นไปนั่งบนนั้น ก็มองกายตัวเองว่าจะเหมือนวันนั้นไหม ก็เห็นเป็นตัวนางอีกแล้วแต่เสื้อผ้าอาภรณ์นี่ใครมาให้ไม่รู้มันสวยซะจนไม่คิดว่าเป็นเรา นึกว่าเอนี่เราหรือไปเห็นองค์ของท่านหญิงเข้าก็ไม่รู้ มองไปมองมาก็เรานั่นละมองแขนก็กลมกลึง ไม่เห็นมีกระดูกผุโผล่เป็นปุ่มเป็นปมตรงไหนเลย ดูนิ้วก็มีเครื่องประดับเยอะแยะไปหมด นึกเล่นๆต่อไปด้วยความเพลิดเพลินว่า บนนี้ถ้าเรานึกอยากได้อะไรก็คงได้อย่างที่หลวงพ่อเคยบอกเพราะฉะนั้นเราลองนึกอยากได้ทับทิมน้ำงามๆมาสวมที่นิ้วจะมีไหมนะ เพราะทับทิมนี่เป็นพลอยสีที่ชอบที่สุด พอนึกปุ๊บก็เห็นปั๊บทันทีแต่ทันทีที่เห็นเราเองก็หล่น ตีลังกาลงมาเหมือนทะลุลงมาจากพื้นข้างล่าง เสียงจากเบื้องบนท่านตามลงมาว่าอย่าอยาก แล้วกลิ้งไม่เป็นท่ามายืนอยู่ตามสภาพเดิม กลายเป็นตัวพระไปเสียฉิบนึกว่าตัวเองนี่เรายังไม่ดีพอจะไปขอโน่นขอนี่บนนั้นได้ เลยต้องโดนทำโทษกลิ้งลู่ถูกังมาแบบนี้ คือตอนนั้นนึกไปว่าหลวงพ่อบอกว่าพระนิพพานนี่นึกอะไรก็ได้อย่างนั้นมันมีมาให้เอง ก็เลยอยากจะลองลองดูแต่นี่แสดงให้เห็นว่า นึกอะไรก็ได้อย่างนั้นจริงอยู่แต่ถ้าคนนึกไม่สะอาดพอก็ต้องโดนฉีกหน้าดังที่เห็นด้วยประการฉะนี้แล ถ้าเพื่อนๆขึ้นมาเห็นท่าตีลังกาบนเวหาของเราแล้วเราต้องโดนหัวเราะเยาะแน่ๆยังนึกไปถึงนายวัดเพื่อนคนหนึ่งเป็นนักยูโดแกชอบล้อเรา ถ้าแกได้มาเห็นท่าระบนนั้นแกคงเก็บไปล้ออีกหลายวัน วันนี้เป็นวันเสาร์ห้า พวกเรามาวัดกัน ตอนเย็นหลวงพ่อให้ฝึกนะมะพะทะแบบขอเรียนวิชาหมอดู มีพี่ม่อมพี่จิตรดาและข้าพเจ้า หลวงพ่อสั่งให้ขอกับท่านอาจารย์เอาเอง ถ้าเห็นท่านก็ขอเรียนจากท่านได้เลย เราฝึกกันที่ศาลานวราช ข้าพเจ้าขึ้นไปกราบสมเด็จตามแบบ แล้วมาหาท่านแม่ศรี ท่านปู่พระอินทร์ ท่านย่า และท่านท้าวมหาชมพู คือ กราบ กราบถึงองค์สำคัญสำคัญที่ท่านเมตตาเคยสั่งสอนมาก่อน แล้วจึงจะไปหาท่านพ่อหมอ ท่านท้าวมหาชมพูองค์นี้หลวงพ่อว่าท่านเป็นอาพวกเรา ตอนกราบสมเด็จท่านข้าพเจ้ากราบขอให้ได้พบอาจารย์ สมเด็จท่านรับสั่งว่า เธอไปพรหมที่สิบหกก็แล้วกัน เห็นใครคนแรกก็คนนั้นละ พอนึกจะไปปุ๊บก็มาถึงทันที ท่านท้าวมหาพรหมองค์หนึ่งท่านยืนตระหง่านอยู่เหมือนรออยู่ก่อนแล้ว พอเราเห็นก็รีบฝากเนื้อฝากตัวทันที กราบท่านว่า ความจริงวิชาหมอดูนี่หนูไม่อยากเรียนเลย แต่คิดว่าถ้าเรียนไป จะใช้ประโยชน์ได้ที่เป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่จริงๆ ก็ขอเรียนจากท่าน คือไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับเรื่องกระจุกกระจิกของชาวบ้านมาก ท่านรับว่าจะช่วย ถามพระนามท่าน ท่านบอกว่าให้เรียกท่านว่าท่านพ่อวิษณุกรรม ท่านบอกว่าเวลาจะบูชาท่านให้บูชาด้วยดอกไม้สามสี คือแดง เหลืองและขาว ท่านถือกระดาษม้วนๆยาวๆอยู่ม้วนหนึ่ง ท่านคลี่ให้ดูว่าเป็นตำราเรียน ข้าพเจ้าขอดูเหตุการณ์ในอนาคตของตนก่อนจะดูให้คนอื่น ท่านก็บอกลำดับให้ตั้งแต่ ที่นั่งอยู่ในวันนั้นจนกระทั่งถึงวันตาย ฟังแล้วก็ดู ไม่ท้อใจเกินไปนัก มีแรงที่จะสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่อไปอีก ออกจากสมาธิแล้วกราบถามหลวงพ่อ หลวงพ่อว่าท่านว่าองค์ไหนก็องค์นั้น อาจารย์ของข้าพเจ้าเตือนเรื่องสัจจะ ว่าท่านถือว่าตัวนี้สำคัญสำหรับท่านมาก ท่านบอกอะไรแล้วก็คำนั้นไม่ต้องพลิกแพลง หลวงพ่อว่าท่านเก่งมาก ท่านเป็นท้าวมหาพรหม ถามท่านได้ยันพระนิพพานเลย วันอาทิตย์ที่สิบแปด ขึ้นหกค่ำเดือนสิบ หลวงพ่อฉันเช้าเสร็จท่านโปรดมาสงเคราะห์ลูกๆ พวกเรามากันพร้อมหน้ามานั่งช่วยกันทำแปะหน้ากากเทป หลวงพ่อท่านนั่งบ้างเอนกายบ้างบนเตียง ทุกคนคงรู้สึกไม่ต่างไปจากข้าพเจ้าว่า เหมือนลูกๆนั่งคุยอยู่กับพ่อในบ้าน เรามันชอบคิดถึงอดีต ตอนเช้า หลวงพ่อกำลังนั่งคุยก็มีคุณยายคนหนึ่ง ค่อยๆคลานเข้ามาผมแกขาวหลังโกงมากกะอายุประมาณเจ็ดสิบกว่า ค่อยๆย่องคลานอย่างช้าๆเข้ามาถวายปัจจัยที่วางอยู่บนพาน ที่เก็บประคองมาอย่างดี เราเป็นอะไรไม่รู้แรกที่เห็นคุณยายคนนี้รู้สึกสะดุดตา พอสะดุดตาก็เริ่มจับกริยาท่าทางทันที ใจก็นึกไปว่าสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยงอย่างนี้เอง เราเองอีกไม่นานก็คงเป็นอย่างนี้ หันไปคิดถึงความดีของคุณยายคนนี้ว่า ดูลีลาท่าทางแล้วศรัทธาหลวงพ่อมากไม่ว่าลักษณะการกราบแววตาหรือท่าทางบ่งบอกไปหมด ข้าพเจ้าคิดไปมองไปรอบๆนึกถึงหลวงพ่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่รอบๆอีกหน่อยก็ตายกันหมด ภาพนี้ก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว ไม่เห็นมีใครยึดให้มันคงอยู่ได้เลย นึกแค่นั้นก็นึกต่อไปถึง ภาพเทวโลกหรือชั้นพรหมก็ตามที่ไปเห็นมา ก็ไม่เห็นมีอะไรสุขจริงๆเลยเห็นมีแต่พระนิพพานที่นั่นสุขสงบ อีกประการหนึ่งคิดตามประสาเด็กๆว่าที่นั่นมีพระพุทธเจ้ามีหลวงพ่อมีท่านที่ทรงความดีอันประเสริฐอยู่ทั้งนั้น เราไม่อยากเอาอะไรอีกแล้ว คิดแล้วมันก็อดร้องไห้ไม่ได้ ความรู้สึกตอนนั้นมันเบื่อไม่อยากจะอยู่ ไม่อยากจะให้มีร่างกายอีกต่อไป ความ ดันอันนี้ตัวดันนี้มันดันขึ้นมาจะรีบระงับให้มันหยุดมันก็ยิ่งร้องใหญ่ นั่งเอาหัวมุดเกือบไปอยู่ใต้เตียงหลวงพ่อเสียแล้วถ้าไม่มีโต๊ะหัวเตียงคั่นอยู่หรอกก็สงสัยมุดไปแน่ๆ พี่น้อยที่แสนจะเมตตาก็ส่งกระดาษเช็ดหน้าให้สักครู่หลวงพ่อถาม ความจริงหลวงพ่อท่านก็ทราบว่านั่งร้องไห้แต่ท่านก็ไม่ถามทันทีทันใดท่านคงรู้ว่ามันอยากร้องก็ให้มันร้องเสียให้ชุ่ม สักครู่ท่านถามว่ารัชนีมันเป็นไงไปล่ะไปกระทบอะไรเข้า ประโยคแรกที่ตอบหลวงพ่อในใจคือ กระทบพระนิพพานเจ้าค่ะจิตตอนนั้นมันมุ่งแต่พระนิพพานไม่ทราบเป็นเพราะอะไร แต่พอกลั่นกรองแล้วเกรงว่าจะเป็นการไม่สมควรก็เลยพูดออกมาได้แค่ว่า หนูไม่อยากอยู่ ท่านว่าอ้าวอยู่ไปก่อนสิแกต้องอยู่ช่วยฉันก่อนสิ ความจริงจะไปก็ได้แต่อยู่สนองคุณพระพุทธเจ้าท่าน ให้นึกว่าอย่างนี้แกต้องตายสี่สิบสองเนี่ยอยู่ไปถึงสี่สิบสองก่อน นึกในใจว่าดีไม่ดีก็กว่าสี่สิบสองด้วยใช่ไหมเจ้าคะ แต่พอท่านพูดจบ เราก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย เรี่ยวแรงมีมาเต็มที่ที่จะทำงานแบ่งภาระหลวงพ่อท่านให้ได้ตามที่ท่านจะใช้ แต่อยากกราบถามหลวงพ่ออีกอย่างหนึ่งคือ ทำไมแต่ก่อนนี้หนูมีความรู้สึกว่าชอบมากเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชต่างๆนี่ แต่ตอนนี้พอขึ้นไปเห็นเองจริงๆแล้วมันเบื่อไปหมด มีความรู้สึกไม่อยากเที่ยว กลัวว่าจะกลายเป็นความขี้เกียจของตัวเอง อันนี้ขอบันทึกต่อไปเพราะเทปหมดพอดีเลย